เป็นวันที่ฝนตกเออะคุณครับพ้อมกันแล้วเจ้ย่างไปที่ทางลาะดละพรอนนะทุกคนเรือนี้มีห้าหาริกาทำเต้งเด้ข้าวมันไก่แปดลิงกิตหนึง่งว่าคนใค้แต่หางยางมันดีเนาะเห็นรถไฟด้วย ควรครับขา้า,าไปทางนี้เพื่อไปห่างลาลาพอรนะอไปไหมไปได้ย่วนเนี้ยห่างลาลาพรจะทำ่งทานี้เองเาท่หัวซ้่ข้า,ามไปเลยบอ่อจะข้ามทางมาได้ ทาแล,ะละ้วพข้างหน้านี่เองพอแล้วก็ววเปียกหมดเลยลิสเกียอะไรน,นะางคนเออตลลิสกูนำเปสทานีตำรวจต่างซิตี้เซ็นเตอร์ทุกคนพนละละพักอยอยาง,งานรับอนงานเนาะขายเครื่องขายของ กังามและก็หอมนีม่ด้วยอะป้าข้าดแค่ามาปานวงมันไม่เสียงยดี ร้านแสนหนึงสองหาสิบวิธกลเออือเราไม่ค่อยกินทะเลกันที่ัวงไหนเอาวะมีกอบไงกับมืได้กันได้ไหมาคกินปลาหมึกวงฮะพวกเป็นทอ เอออันนี้ก็จะแช่เว้ยพาลิสีฟูดบอกมาอุดรนี่ทุกคนตอนนี้อาหารเท่ากันมาแล้วเนาะขาสามสมบกจัมมาหาลิงกิทเนาะสี่สองสี่ห้าสาวปั้นสองแสนกีบเนี่ยนี่อันนี้เป็นขาไก่ทอดนี่เป็นกะรีทะเลเนาะ ซอฮาหมูกินบมีเลดเดอแถวนี้ทุกคนส่วนไรมีแต่แบบนั้นส่วนหั่นห่านก็ต้องลกูมีหมูมีแต่งูวแล้ว,วก,ก็ไก่แล้วหอังก็จกินข้าวแล้วพ่อจะเดินทางไปเลาะทายฮุกต่อลองไก,ก่ก็บคนที่าใจยทุกคนกิน, <laughs> นข,ข,าขา้าวแล้วเ<ม>ล,<ะ>ลวนอนแต่นี่กรชีดกระชีกี้กระชีดรดกละชีดกีชี<ม><ม>ชดก ไปซื้อปี๊รถไฟเนาะเป็นการ์ด touch and go เนาะเพื่อจะสะดวกสบายใ้การขี่รถไฟรถเมล์ต่างๆไปปีนังก็ได้ขี่รถเมล์เลยไปมันมีป้ายบอกมอั้งทางรถไฟต้องไปทางไหน่างน,นี้แท็กซี่อย่างนี้นะการถไฟมันต้องไปทางไหน มอไม่มอมอสตอเฮดนาคารมอบรขานี้ห่างตัวฝนนิดเดียวคนนีน้นะจะได้อายุยังลองยังงายอยู่ ไฟเบิ่งมือนะฝนโบ้ได้แห้งับบน,นี้นะฝนบบ้ละแบบนี้นะมืดนะลาลาพอร์ตวันนี้ห้องกจะไปถามพูดจีนป่แม่เขามาตอนนี็แหละเมื่อเขาจะไปนะมาดูเคมื่อวานนี่เดียวไม่ไดนไม่ไหวไม่หรอถามเลยเราเเออพูดกับเขาเป็นไงท่าสันตุขนาด เดเมซินทิเ็ตเขียนแบบเนี้ยเมซินเยท,ท,ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่สถาน,นีห่างตัวแล้วเราก็ร้อถ่าขึ้นรถไฟไปที่สถาน,นีมาสยิจามเมกเนะคนหนึ่งหนึ่ง,งจุดสามลิงกิตเองค่าเดินทางเราก็จะมานั่งรอถ่า ไฟมาแล้วแผนควอมวันไม่มีคนถามตัวไฟ ทุกคนตอนนี้พ่ออับมาห้อสถานีมาสยิดจามเมกแล้วเขาท่ายางไปเบิร์มาสยิดกัน สร้างตูเ t รน a ์ทัวสุดทุกทีมอเ a ียลไลท์เอท์ว่าน้ำหากลยเลยนีะออป่ะอันนี้มาชิจจามิดที่บอกป่ะฮะยุมอะรี่ไ นี่คือคนตัวเข็ก็ออกมานอกนแล้ว,<ต>วเขาจะไปที่ทางนี้อย่างบูสุลต่านครับ เขีนนี่ราคกขนาดเลยเขียนนยังโบเคยมามาสยิดจามิกมตัวนี้หวานเต็งอ๋อโ,อโคตดบอมโมดัวเนีอไ,ไมได้ด้วบ่ ถ้าปิดซ้ำทุกคนต้อเข้ามาบรด้ายซ้ำเดี๋ยวไว้มือใหม่จิงงมาอันนี้เขาจะบอกว่าปิดเนื่องจากฝนตกแล้วเขาจะไปใส่ต้อนเนี่ยย่างไปเก้าไว้ใส่หงหวะมึงดู ได้สาขนาดเลยไม่อยา่างนันฝนตกซื่อๆกับปิดป้าในเคียดอยวะมานั่นงใหกกัน,ป,น,นปะมึงแขนรับไม่เคียดนี้งามไปเต็งนะ